เอาละฮะก็อยู่กับผมในเกมในตะวันเองจะใครเล่าฮะก็วันนี้ก็อยู่กับในเกม ที่เกี่ยวกับการน่าจะเป็นทหารฮะ
ร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อขจัดยาเสพติดให้หมดไป ทุกท่านคะ ยาเสพติดเปรียบเสมือนภัยร้ายที่คุกคามความสูญ ในทุกระดับ รวมทั้งยังสร้างความเสียหายต่อชีวิต
ก็ เพิ่งเปิดมาก็ตัวละครก็เดินช้ามากๆเลยนะฮะ
ที่พบผู้ต้องหา ภูมิภาคในระดับอาเซียน รัฐบาลกำหนดให้การป้องกันและ
ก็ ต้องเดินมาตรงนี้นะฮะ
แก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติค่ะ ที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนและเห็นผลเป็นรูปธรรม ซึ่งประเทศไทยไม่ใช่แหล่งผลิต แต่เป็นทางผ่านของการลักลอบขนยา
ก็มารับเงินนะครับ
รัฐบาลจึงใช้มาตรการทางกฎหมายที่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังด้วยกลไกจากส่วนกลางและระดับพื้นที่สกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดน
ก็ เอามาได้ครั้งละคนนะครับ
การค้ายาเสพติดทั้งรายใหญ่และรายย่อยอย่างเด็ดขาดค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มงวดและครบวงจร ไทยเราจึงต้องแก้ปัญหาด้วยยุทธศาสตร์ Seal Stop Save Seal ล้อมพื้นที่ชายแดน รัฐบาลได้ผนึกกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตัวนี้น่าจะเป็นทหารได้แล้วนะฮะ
และ ชายแดน เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติ โดยยกระดับ
ตรงนั้นก็มีพวกข้าศึกเยอะมากเลยนะฮะ
ผ่านแดน
อย่าบอกนะว่าผมต้องพาไป
ผ่านแดนชั่วคราว รวมถึงช่องทางธรรมชาติค่ะ Stop หยุดวงจรยาเสพติด ดำเนินการปราบปรามและยึดของกลางอย่างต่อเนื่อง
อะไรครับเนี่ย
ที่พิสูจน์ได้คือ ราคายาบ้าในตลาดมืดเพิ่มขึ้นจากเม็ดละ 5 ถึง 20 บาท
ต้องไปตูนทหารมาเยอะๆนะครับ
100 บาท สะท้อนว่ายาเสพติดเข้าถึงยากขึ้นค่ะ Save สร้างความปลอดภัย รัฐบาลให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด โดยเน้นการบำบัดรักษา และการให้โอกาสผู้ที่เคยติดยาเสพติดกลับคืนเข้าสู่สังคมค่ะ พร้อมทั้งส่งเสริมบทบาทของสถาบันการศึกษาให้ปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดแก่เยาวชน
ก็ เดินช้ามากเลยนะฮะ
ตลอดจนสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน เพื่อไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการค้าการเสพและไม่ตกเป็นเหยื่อ
ก็เดินไปนะฮะ ใช้เงินประมาณ30เหรียญนะฮะเพื่อซื้อรถถัง ก็ทำการต่อสู้เลยนะครับ ไปชนะนะครับระหว่างฝั่งเขากับฝั่งเราฮะ เรียบร้อยนะฮะ ฝั่งผมก็ได้เป็นชนะนะฮะ พื้นที่นี้ก็ได้เป็นของผมไปแล้วนะฮะ300ก็ มากดส่วนนี้นะครับ ก็ไปก่อนนะฮะ300กว่าเลยนะฮะ ก็ต้องอัปเกรดความเร็วของผม ก็ต้องอัปเกรดความเร็วหน่อยนะฮะ เดินช้ามาก สุ่มก็นะฮะ ได้เงินประมาณ300บาท ก็อัปเกรดสักหน่อยนะฮะ ก็ความเร็วนะก็มากขึ้นนะ ก็ต้องรับเหล่าทหารก่อนนะฮะ ไอ้พวกทหารมา ก็เหมือนต้องซื้อคนมาช่วยแล้วนะฮะ ก็ต้องพาเจ้าพวกนี้ ไปฝึกฝนนะฮะ ก็พวกนี้เหมือนกันนะฮะ ไปพวกแก ก็เป็นทหารไปอีกระดับหนึ่งนะฮะ เจ้าพวกนี้ก็พร้อมจะสู้แล้วนะครับ ก็สนามซ้อมยิงปืนนะฮะ ก็ให้พวกนี้ซ้อมยิงปืนนะฮะ เหมือนว่าเจ้าพวกนี้ต้อง ไปที่ห้องนอนนะฮะ เหมือนจะได้สุนัข ดมระเบิดมานะครับ ไปนอนก่อนพวกเองอะ อะไรครับเนี่ย
วางไว้ตรงนี้ก็ได้
หลังนี้ก็พาพวกเราทหารไปนะครับ
กินบุหรี่วะ ตองเล่นปลั๊กไฟไม่ได้ลูกแล้วไฟช็อตลูกเอาออกลูกโอ้ตายเลยนะ มาพ่อ
ก็ พาเจ้าพวกนี้ไปสนามยิงปืนนะฮะ ไปฮะเจ้าทหาร เดี๋ยวผมจะพาเจ้านี่ไปสนามรบนะฮะ
ไม่ได้ไม่เอาไป ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะพากองทัพหนึ่งไปนะฮะ เอาตัวทดลองไป
อย่าหมอจะไปก้อพลอยมันจะบอยเดี๋ยว จะข้อมันพ่อ
ก็ต้องพาพวกนี้ไปแล้วนะฮะ ดูสิ ว่าเจ้าพวกนี้สามารถไปได้ยังนะฮะ ทำไมพวกนี้ยังไปสู้ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะมาพาพวกมันมานอนก่อนนะฮะ มันจะต้องเป็นเลเวล7ก่อน ไปซ้อมยิงปืน ไป เองก็ต้องไปซ้อมยิงปืนเหมือนกัน ไปพวกเองไปนอน ซ้อมเร็วจังว่าเองอะ ไป ได้แล้ว เอาเป็นต้องเป็นผู้พันที่ดีนะฮะ ไปพวกทหารใหม่ ก็ไป เองก็ต้องไปเหมือนกัน
เปอร์ตายแล้ว ไปดีเด้อเปอร์
อะไรนะ
ไอเปอร์
ไอเปอร์ตายอ่ะ
เออ
ไม่ตายอ่ะ
ไอเปอร์
กันด้วย ก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ